งานผู้บ่าวเสียงพิณถิ่นอิสานครับว่างๆครับ ว่างจากเวียกบ่มีงานแห่ครับ พากันมาไถนาเล่นครับมื้อนี้ ใส่เสื้อทีมงานพร้อมครับ มันขับแต่รถคูโบต้าเนาะ
แม่น
มันเยอะ ไถยังไงนี่จารย์วัน
อีกสองไฮ่ เอาวะ
ไถ
จัดให้ ให้นั่นเดี๋ยวให้นี่
ผานนั่นปรับขึ้นแล้วแม่นบ่นี่
ผานนี่
ผานหลัง
เมาดิ
บ่ผานไหม
ครับผม
เลือเลี้ยงเอา
เลี้ยงเอาเหรอ เลี้ยงตัวนี่เหรอ สิเมามันก็ดี
มันพลิกไล่ดิ สีมันพลิกไปแล้วมันบ่นี่
สิเบิดมั้ง เบิดบ่วะ
โอ้ ยังเหงาอยู่ดิ
เหงาอยู่
แกนมันพลิกซื่อๆมั้ง
มีใครก็ตะกี้อยู่
แต่ยีแฮงติดเลยเนาะ
ตำมันแน่หน้าอยู่นะ
ย่ำถอยไปแม่นบ่
เก็บงานไปเนาะ
หมุนมองฟอง
เฮ็ดไปแนว หัวงานนั่งผมเฮ็ดไปแนว เก็บมาแล้ว แค่นี้เก็บมาหมดก่อนเนี่ยเอ้ย
เอาละครับ บ่าวตะครับ เหยียบแล้วครับ บ่าวตะ เหยียบแล้วครับ
แข้งแยงเลย
แข็งพอนะ ดูอีดีอ่ะ
เก่งแม่งเหรอ
เราคือสอนมา
เก่งเหรอ
เป็นยังเหรอ
ตำโค่น มั่ง มั่งโค่น
โอ้
มั่งต่อไป
โค่นอยู่ไหนสุกบ่เหรอ
ตามมึงเก็บงานยังไง มึงก็เก็บงานก่อนยังมาพี่ เอาเอ้ย
<laughs> ว่าบ้าน <laughs> ไปไปถอยยาวถอยยาว
ไม่ว่า เฟื่องคือเอียงวะ
เข้าบ่
อยู่ข้างในมันนี่มันโตเฟียงมันเอียงของมันของเครื่องมันนี่ ลูกปืนเฟื่องนี่เอียงนี่ล่ะ
ลูกปืนเฟี้ยง
ลูกปืนเฟื่องนี่ไม่ว่า
มองสี มองคาดบ่ฮะ
จักได้มั่งหันได้มั่งของเครื่องมองหัน
อ๋อ เบิดหลายแล้ว
โอ้บ่ได้หรอก
ว่ามันลูกปืนอันปลายเฟืองบ่ฮะที่มันสิไปเข้า ขัดแหมกับเครื่องแม่เนาะ
แม่นบ่ เอาสิไทยไปทางไหนเอ้า
ตะ
ไปมาพี่ไปมาพี่ มึงได้กูหรอว่ามึงได้ไทย
บ่ เดี๋ยวเจอบักเจอครับกูนี่
แม่งบ้างพันจอมเนาะเหยียบตีตีอยู่รถไถบ่ไปอ่ะ มันเป็นบ่ล่ะ มันบ่เป็นนี่
เอามันคือมาเก็บไก่แท้
ไอ้บุญ
ตะ ฉีดคันแท้ฉีดคันแท้
เอ้ยเอามาหลายตัวเลยมาเพชร
จักเดี๋ยวคือว่าสิออกมา หลายคนก็สั่น
มีแล้วมีเท่านี้เหรอ
บักตะตัวว่า
ไม่สิมาเนาะ
โอ้ยเอามันข้านออกนั่นน่ะ ลาบจังเอาไปให้เดี๋ยวแมวกินน้ำก็ได้
ไอ้ตัวเดียวก็ไม่แห้ง
มันพีกบ่วะขี้เมามันพีกบ่
พี่
หรือมันขัดจังสีวะ ปกติมันสิขัดอันซื้อหล่อหลังแม่นบ่มันสิขัดตรงแม่นบ่
แม่น ตรงที่ว่า มันเป๋ของ ว่าหนาไว้มัน บ่ได้ บีบเนาะ
บ่ได้บีบลูกปืนเด้
เพราะว่าหนามันบ่ได้ซอยล้อหลังหั่นน่ะมันก็เลยเป๋
อ๋อ
มันคือสี่สองเผา
แม่นมันก็ขัดไปจังซี่อยู่แล้วยามมันไถเนาะล้อหน้าแหมมันเป๋ปีนอยู่แล้ว
เป๋
ผู้หญิงหำหรือตัวอันอัดอันคันแท้นำหมดน่ะ
ยอม
เด้
มาเลาะที่ เป็นสองเท่าคักเลย
เนาะคือสิขับง่ายเนาะ
จักบาทบ่แล้วเอาไปแปลง
แปลง
เบิดหลายหมื่น
มันอั่นได้ใส่อั่นเกียร์ฝากออกมาแม่นบ่
ไปแปลงนี้บ่แล้ว
มันได้เปลี่ยนเสื้อบ่วะ
จักมันเหลือบ่
โอ้แต่ว่ายามคันยามซ่อมเบิดหลายกว่าเดะ
บ่ได้แล้ว
สองเผา
ตอนไปซื้อเขาเจ้ายังบ่แนะนำตอนไปซื้อเขาแนะนำของเลย ซ่อมง่าย เอา ติดงานง่าย คืออยู่ซุมป่าอ้อยไปเนาะ ซุมไร่ ใหญ่ไร่อ้อยไร่มัน
ให้เลยให้สาอันที่ให้หนึ่ง
บ่
นี่นะ
ไร่นั่นคือไร่
อ๋อ
ไว้ขายหญ้าคือ หางเอ้ย <laughs> ด้านหน้าคือแน่ ด้านหน้านี่ ไปบุญ
เช็ดอีกเช็ดอีก เอาล่ะเหยียบคันแท้เลยไหม เดินไหมเดินไหม โอ้คันให้ไงเนาะเหยียบคือสิส่วงเนาะ เออปืดปืดปืดเลยนะ
ไปนอนหลับ ยังไงนะเดี๋ยว คือว่า
ทางนั้นนี่ให้อีหลีเนาะ
เวลา
<laughs> มันไถ
<laughs>
<laughs>
กินกันเที่ยวเวิร์ด
เออ มันขึ้นไปคัดเทิงๆ ว่ะ มันบ่ลงคัดทางล่างว่ะ
แล้วมันเบาๆ นี่ว่ะ คัดไปซะนี่ ไป ไป ไป